เรื่องของการสร้างรั้วตามแนวชายแดนนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่นายกรัฐมนตรีบอกไปนะคะว่าที่ประชุมสมช.เมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นการเห็นชอบในหลักการนะคะไปดูท่าทีจากกองทัพไทยกันบ้างนะคะหลังจากที่ประชุมสมช.มีมติดังกล่าวออกมานะคะกองทัพไทยเองก็เดินหน้าสร้างรั้วตามแนวชายแดนนะคะโดยบอกว่าจุดแรกเนี่ยจะเริ่มด้านจังหวัดสระแก้วก่อนค่ะขณะที่วันนี้ค่ะปรากฏว่าทางฝ่ายกัมพูชาเขานำคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือว่า IOT ลงพื้นที่ชายแดนบ้านเปรยจันทร์ตรงข้ามกับบ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วค่ะ ไปดูภาพกันนะคะ อันนี้เป็นภาพเมื่อช่วงสายของวันนี้นะคะ ขณะที่ทหารกัมพูชานำคณะ IOT ตามข้อตกลงหยุดยิงไทยกัมพูชาฝั่งกัมพูชาลงพื้นที่บ้านเปรยจันทร์ตรงข้ามบ้านหนองหญ้าแก้วบริเวณแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงแล้วก็ผ้าสแลนดำเพื่อตรวจสอบพื้นที่โดยพบว่าภายในชุมชนซึ่งเป็นดินแดนของไทยที่กัมพูชาเขาอ้างสิทธิ์เนี่ยมีการเกณฑ์เด็กเข้าในพื้นที่ด้วย ขณะที่เพจของกองทัพบกทันกระแสโพสต์ถึงสถานการณ์ที่บ้านหนองจานระบุว่าเรื่องนี้เป็นเกมของกัมพูชาในการรวมพลเรียกสื่อฟ้อง IOT พร้อมกับรายงานสถานการณ์ว่าเมื่อเวลา 9:30 น.ประชาชนสื่อมวลชนกัมพูชารวมตัวรอต้อนรับนายไมเคิลพร้อมทำกิจกรรมถ่ายภาพประมาณ 80-100 คนคาดว่าเตรียมพร้อมเพื่อลงพื้นที่พร้อมกับคณะ IOT ช่วงบ่าย 11:30 น.ประชาชนและสื่อมวลชนในพื้นที่หมู่บ้านจกเจยประมาณ 135 ครัวเรือนยังไม่ได้ย้ายออกตามที่ไทยแจ้งเตือนไว้ 12 นาฬิกาคณะผู้สังเกตการ IOT ลงพื้นที่คาดว่าจะสังเกตการหลักเขตที่ 28-48 ตลอดทั้งแนวซึ่งก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในทำนองต้องการให้รัฐบาลไทยดำเนินการอย่างเด็ดขาดค่ะ
ต่อมาเพจกองทัพบกทันกระแสก็โพสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับระบุว่าแม้ไม่ถูกใจแต่ต้องถูกต้องในเวทีนานาชาติไทยจะแพ้ไม่ได้ไทยประณามกัมพูชาที่โจมตีพลเรือนไทยจะทำแบบเดียวกันไม่ได้การโจมตีพลเรือนถือเป็นการกระทำที่ร้ายแรงอย่างยิ่งเป็นอาชญากรรมสงครามและเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศบ้านหนองหญ้าแก้วบ้านหนองจานเป็นพื้นที่พลเรือนขอให้กระบวนการเป็นไปอย่างรอบคอบมีหลายส่วนเกี่ยวข้องยืนยันว่าทหารไทยพร้อมและไม่ยอมเสียอธิปไตยอย่างแน่นอน ขณะที่วันนี้นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยนายสุนทรมูนาวาระในอำเภอตาพระยาและนายโสพลอุตสาหะปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองก็ลงพื้นที่ไปตรวจติดตามการดำเนินการก่อสร้างหลุมหลบภัยในบริเวณหมู่ที่ 10 บ้านทับเสียมตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาซึ่งทางจังหวัดสระแก้วได้รับงบประมาณก่อสร้างทั้งหมด 3 อำเภอ 150 หลุมครับ
ขณะเดียวกันวันนี้กองทัพภาคที่ 2 ส่งตัวแทนเข้าร่วมการประชุมคณะกองเลขานุการตามคำเชิญของฝ่ายกัมพูชาเพื่อหารือแนวทางการเตรียมความพร้อมในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือว่า RBC ไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในห้วงเดือนตุลาคมซึ่งพลตรีกัปนาถวาพันสุเสนาธิการกองทัพภาคที่ 2 เป็นประธานฝ่ายไทยและพลจัตวานิชนรงค์รองเสนาธิการภูมิภาคทหารที่ 4 ประธานฝ่ายกัมพูชา โดยได้กำหนดเวลาการประชุมในช่วงกลางเดือนตุลาคมณจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ฝั่งกัมพูชาเป็นเจ้าภาพหลัก ขณะที่เพจของกองทัพภาคที่ 1 โพสต์ข้อความว่ากัมพูชานัดประชุม RBC วันที่ 10 ถึง 12 ตุลาคมนี้โดยแม่ทัพภาคที่ 1 ตรวจสอบแล้วไม่มีเนื้อหาเกี่ยวกับบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วทางแม่ทัพภาคที่ 1 จึงสั่งเลื่อนการประชุมจนกว่าจะมีวาระดังกล่าว ส่วนประเด็นเรื่องการสร้างรั้วกั้นชายแดนซึ่งเมื่อวานนี้ที่ประชุมสมช.ได้เห็นชอบในหลักการทางพลตรีวิทัยลายถมยาโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยก็เปิดเผยว่ากองทัพมีโครงการสร้างรั้วกั้นชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเป็นจุดแรกโดยจะเป็นแนวรั้วระยะทาง 5.1 กิโลเมตรบริเวณหลักเขตแดนที่ 50-51 บ้านโคกสะแบงตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศใช้งบประมาณปี 2568 จำนวน 6,500,000 บาทจากกองบัญชาการกองทัพไทยโดยวางแผนสร้างเป็นรั้วชั่วคราวใช้เสาคอนกรีตขึงลวดหนามสูงประมาณ 2 เมตรกั้น9ระดับ 2 ชั้นเป็นลักษณะที่เรียกว่ามองเห็นและทะลุไม่เหมือนการกั้นเขตแดนแต่มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดในบางจุดเช่นริมคลองพรหมโหดเพื่อป้องกันผู้ลักลอบข้ามแดนไปเล่นการพนันหรือไปเป็นสแกมเมอร์ซึ่งถือเป็นจุดอันตรายที่มักถูกใช้เป็นช่องทางผิดกฎหมาย